ทุเรียนทอดนะครับ ไม่เคยกินครับ ไม่เคยกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะจะกินทุเรียนทอดนะครับ ที่ส่งตรงมาจากภาคใต้นะครับ ขอบคุณผู้ปกครองของน้องสุธิดาด้วยนะ ที่ส่งมาให้เราทานด้วยนะ นี่เลยนะ นี่คือทุเรียนทอดนะครับ ไม่เคยกินครับ ไม่เคยกินปกตินะที่ซื้อกินก็จะเป็นทุเรียนท้องตลาดที่เป็นลูกเนาะกิโลละร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละนะก็รอบที่แล้วก็ได้กินทุเรียนสดจากน้องผู้ปกครองสุธิดานะครับ วันนี้ก็ได้กินทุเรียนทอดอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะที่จะได้กินทุเรียนทอดนะครับโอเค ส่งมาให้สามถุงนะครับนี่เลยนะฮะ นี่ นะครับขอบคุณมากนะครับโอเคพี่น้องเรามาชิมด้วยกันว่าทุเรียนทอดจะจะเป็นรสชาติแบบไหนนะเพราะปกติไม่เคยกินเนาะ นี่นะ นี่นะครับนี่คือทุเรียนทอดนะตึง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 นะฮะโอเคลองชิมดูนะว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม อืมอร่อยดีนะฮะ อืม คำแรกที่กินนะก็จะมี กรอบๆเหมือนกล้วยทอดนะฮะแต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย พอกินเข้าไปแล้วจะทำให้ กลิ่นของทุเรียนเนี่ยมันมันติดอยู่ที่ปากลมปากของเรานะฮะ อืมอร่อยจริงๆเป็นครั้งแรกที่ ได้กินกล้วยทุเรียนทอดนะครับขอบคุณสำหรับผู้ปกครองของน้องสุธิดานะครับที่ส่งที่ส่งทุเรียนทอดมาให้กินนะครับนี่เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ